เรื่องบางเรื่องไม่ได้มีแค่ด้านเดียว แต่มันมีแง่คิดอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ รายการนี้จะพาคุณไปคุยลึกหลังไมค์ ถึงเบื้องหลังของเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เราอยากชวนคุณให้คิดตาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงเรื่องหนึ่งนะคะเอ่อค่อนข้างน่ากลัวเลยละค่ะ เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งชื่อตั้มกับเพื่อนอีกสองคนก็คือแบงก์กับเอก ที่เขาเข้าไปในป่าลึกทางเหนือ กะว่าจะไปพักผ่อนหย่อนใจกัน แต่กลายเป็นว่าไปเจอเรื่องลี้ลับที่เรียกว่าอาถรรพย์ผีเจ้าป่าเข้า สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเอ่อคำเตือนที่เขาไม่ได้ใส่ใจกันนะคะ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญในคืนนั้น รวมถึงบทสรุปของเรื่องนี้ที่เอ่อมันน่าขนลุกมากๆ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะมันเชื่อมโยงกับความเชื่อดั้งเดิมเลยนะ เกี่ยวกับป่า เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับ ซึ่งตำนานพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสนุกๆ แต่มันสะท้อนเอ่อความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างคนกับธรรมชาติ หรือว่าสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดแรกที่น่าสนใจคือคำเตือนจากชายชราที่หมู่บ้านก่อนเข้าป่าค่ะ เขาบอกว่า เออ ควรจะจุดธูปขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะ แล้วก็ย้ำเลยว่าถ้ากลางคืนได้ยินเสียงใครเรียกชื่อตัวเองเนี่ย ห้ามห้ามขานรับเด็ดขาด แต่ว่ากลุ่มของตั้มเอ่อก็เหมือนไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ไม่ได้ทำตามนะคะ
อืม การเมินคำเตือนแบบนี้เนี่ยในเรื่องเล่าแนวๆนี้นะครับ มันมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายๆเลย อาจจะเพราะแบบความมั่นใจในตัวเองหรือว่าไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ในบริบทของเรื่องนี้คือมันเหมือนการก้าวข้ามเส้นบางๆ เข้าไปในเขตแดนที่เราควรจะเคารพนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้าไปตั้งแคมป์กันริมลำธาร ตอนแรกบรรยากาศก็ดีนะคะ สวยสงบอย่างที่หวังไว้ แต่พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลย เรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นตอนที่เพื่อนคนหนึ่งเอ่อหายตัวไปจากแคมป์ แล้วตั้มก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อตัวเอง ดังมาจากในความมืด เสียงเนี่ยเขาบอกว่าคล้ายเสียงเอก เพื่อนที่มาด้วยกันมากๆเลยนะ แต่สัญชาตญาณลึกๆมันบอกว่าไม่ใช่ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความตกใจหรืออะไรก็ไม่รู้ ตั้มเผลอตอบกลับไป
ครับ การขานรับเสียงเรียกในความมืดเนี่ยเอ่อความเชื่อนี้มีอยู่ทั่วไปก็จริงนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆในเคสนี้คือ เสียงนั้นมันพยายามเลียนแบบเสียงเพื่อน มันไม่ใช่แค่เสียงเรียกแปลกๆทั่วไป แต่มันเป็นการล่อลวงที่แบบเจาะจงตัวเลย เพราะฉะนั้นการตอบรับเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การเปิดทางให้สิ่งไม่ดีเข้ามาเฉยๆ แต่มันเหมือนการเออยอมรับต่อการล่อลวงนั้นโดยตรงเลย คล้ายๆกับว่าเหยื่อติดกับแล้วนะ อะไรทำนองนั้นครับ
อืม น่ากลัวจังค่ะ แล้วหลังจากนั้นคือความสยองก็เริ่มถาโถมเข้ามาเลยใช่ไหมคะ ตั้มเล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างแบบว่า เดินวนไปวนมารอบๆเต็นท์พอรวบรวมความกล้า แอบมองออกไปนิดนึง ภาพที่เห็นคือเงาร่างสูงใหญ่เลยค่ะ สูงกว่าคนปกติ สวมผ้าคลุมสีแดงเข้มๆ ยืนนิ่งๆ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาสีแดงก่ำที่จ้องมานิ่งๆเลย มันไม่ใช่แค่แบบปรากฏตัวให้เห็น แต่เหมือนเป็นการจับจ้อง เหมือนกำลังเลือกเป้าหมายอยู่
อืมลักษณะที่บรรยายมานี่น่าสนใจนะครับ สูงใหญ่ผ้าคลุมแดง ตาสีแดง มันไม่ใช่ภาพจำของผีทั่วๆไปนะ แต่มันสื่อถึงพลังอำนาจ ความน่าเกรงขาม แล้วก็อาจจะมีความอาฆาตปนอยู่ด้วย สีแดงในหลายๆ ความเชื่อก็โยงกับเรื่องอันตรายหรือเลือดอยู่แล้ว การปรากฏตัวแบบนี้มันเหมือนเป็นการประกาศเลยว่า นี่คือถิ่นของฉันนะ แล้วก็เอ่อแสดงอำนาจเหนือผู้บุกรุกด้วยครับ
แล้วก็มาถึงจุดที่แบบพีคที่สุดเลยนะคะ ตั้มเล่าว่าได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาเรียกว่า ผีเจ้าป่าแบบตรงๆเลย เป็นร่างที่ไม่มีใบหน้าค่ะ มีแต่ดวงตาสีแดงก่ำลุกวาว เสื้อผ้าก็เก่าๆขาดๆแล้วไม่ได้มาแค่ร่างเดียว มาจากเงามืดรอบๆตัวพร้อม ๆ กันเลย แต่สิ่งที่ทำให้ตั้มแทบทรุด คือการที่เขาเห็นร่างของแบงก์กับเอก ยืนปะปนอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ตาเพื่อนทั้งสองคนก็เหม่อลอย ไร้ชีวิตชีวา เหมือนแบบถูกกลืนกินไปแล้ว กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าไปแล้ว
ครับ การสูญเสียเพื่อนในลักษณะนี้มันเอ่อมันน่าสะเทือนขวัญกว่าการตายแบบปกตินะครับ มันคือภาพของการถูกครอบครอง หรือผนวกรวมเข้าไปกับพลังของป่าเลย ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่คือตัวตนคือวิญญาณถูกกลืนไปหมด กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาถรรพ์นั้น กลายเป็นสิ่งเฝ้ามองรายต่อไป เป็นชะตากรรมที่แบบว่าหนักหนากว่าการตายไปเฉยๆนะครับ
แต่เรื่องที่แปลกก็คือตั้มรอดออกมาได้คนเดียวค่ะ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดว่ารอดเพราะโชคช่วยนะ แต่เขาเชื่อว่ามันน่ะตั้งใจปล่อยเขาออกมา เพื่อให้เรื่องนี้ถูกเอาไปเล่าต่อ เหมือนเป็นคำเตือน หรืออาจจะเป็นการประกาศให้คนข้างนอกรู้ถึงความน่ากลัวของอาถรรพ์ในป่าแห่งนั้น
อืม ผลกระทบทางจิตใจต่อผู้รอดชีวิตนี่หนักหนามากนะครับ ความรู้สึกผิด ฝันร้าย ความหวาดระแวง โดยเฉพาะกับเสียงในความมืดเนี่ย มันกลายเป็นแผลในใจที่แบบอาจจะไม่มีวันหายเลยก็ได้ การรอดชีวิตมาได้ มันมาพร้อมกับภาระในการเป็นผู้ส่งสาร ที่ตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเป็น มันเป็นตราบาปอย่างหนึ่งเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ เรื่องเล่าของตั้มเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องผีทั่วๆไปนะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของธรรมชาติที่ยังลี้ลับอยู่ ความเคารพที่เราควรจะมีต่อป่าเขา แล้วก็ผลที่อาจจะตามมา ถ้าเราล้ำเส้นเข้าไปโดยไม่ระวัง ประสบการณ์ของเขานี่เป็นบทเรียนที่น่ากลัว แล้วก็คงยากที่จะลืมจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลก็ดูจะชี้ไปในทางเดียวกันนะ ว่ายังมีความเชื่อว่าอาถรรพ์นั้นยังคงอยู่ ยังอยู่ที่นั่น รอคอยผู้มาเยือนรายใหม่ ๆ มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าไอ้ความเชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาพวกนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราบ้าง มันสะท้อนความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ หรือว่าความพยายามที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้กันแน่
แม้เรื่องเล่านี้จะจบลงไปแล้วนะคะ แต่ในความเงียบสงัดของป่าลึก ใครจะรู้ล่ะคะว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง และในความมืดมิดยามค่ำคืน เสียงเรียกที่ไม่คุ้นเคยนั้น อาจจะกำลังกระซิบเรียกชื่อใครบางคนอยู่ก็เป็นได้ค่ะ
กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องลี้ลับ ชวนสยองขวัญที่ช่องตำนานหลอนไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ